สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอขายหอพักนะครับ ซึ่งเป็น 2 อาคารอยู่ติดกันนะครับ โดยอาคารหนึ่งเนี่ยจะสูง 3 ชั้น อีกอาคารหนึ่งเนี่ยสูง 5 ชั้น ซึ่งทั้ง 2 อาคารเนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินเนื้อที่รวม 128 ตารางวานะครับ จุดเด่นสำคัญของหอพักนี้คืออยู่ติดถนน 2 ด้าน ด้านที่ผมถ่ายทำวิดีโออยู่นี้จะเป็นติดถนนซอยด่านสำโรง 38/1 ซึ่งซอยนี้จะเป็นซอยลัดไปออกถนนแบริ่งได้นะครับ จึงทำให้มีรถสัญจรผ่านเยอะ ฝั่งนี้จะเหมาะกับปล่อยเช่าเพื่อทำการค้านะครับ และก็ยังอยู่ห่างจากถนนใหญ่ด่านสำโรงหรือสุขุมวิท 113 เพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้น ห่างจากปากซอยแค่นิดเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ติดถนนซอยด่านสำโรง 38 ซึ่งซอยนี้จะเป็นซอยตัน เข้าสุดซอยเพียงแค่ 100 เมตร ก็จะเจอกับหอพักที่ขายอยู่นะครับ จากตัวหอพักเนี่ยสามารถมองออกไปเห็นถนนใหญ่ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อหอพักนี้เพื่อไปปล่อยเช่าต่อนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่า ผู้เช่าจะไม่มีที่จอดรถยนต์นะครับ เพราะว่าห่างจากหอพักนี้ไปเพียงแค่ 80 เมตรเท่านั้น ก็จะมีลานจอดรถนะครับให้ปล่อยเช่า ปล่อยเช่าอยู่เพียงเดือนละ 600 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งลานจอดรถนี้จะอยู่ในซอยฝั่งด่านสำโรง 38/1 นะครับ ตัวหอพักนี้โครงสร้างยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าเจ้าของเขาไม่มีเวลามาดูแลนะครับ ก็คือเจ้าของอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็แต่ละห้องเช่าเนี่ยก็จะมีระเบียงและห้องน้ำในตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหอพักตรงนี้เนี่ยทำเลดีมาก คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการสัญจรเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าถึง 2 สายด้วยกัน ได้แก่แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง บริเวณถนนศรีนครินทร์ และก็ยังอยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียว บริเวณถนนสุขุมวิท และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าและคอมมูนิตี้มอลล์ต่างๆมากมาย ได้แก่ห้าง อิมพีเรียลสำโรง และก็ห้างโลตัสศรีนครินทร์ และก็ห้างแจ๊สเออร์บัน สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการฝากขายบ้านที่ดิน ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับ และถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจ ช่วยกันกดไลค์กดชอบเยอะๆนะครับ และหากใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกันกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดชมทรัพย์ใหม่ๆในคลิปถัดไปนะครับ